ร่วมแต่งไทยเที่ยวงานวังวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะเชิญชวน
นี่นะคะ ปล่อยพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานวังนารายณ์วันสุดท้ายนะคะ
โลกโปร่งห่มสบาย
แม่หญิงการะเกดกับพี่หมื่นคิมนะคะไม่ใช่พี่หมื่นคิมแม่หญิงการะเกดกับท่านพี่หมื่นนะคะ
ร่วมแต่งไทยเที่ยวงานวังในค่ำคืนวันสุดท้าย งานประเพณีสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่สามสิบสามวันสุดท้าย
เขามา เราโวกันค่ะ
วันอาทิตย์ที่สามกุมภาพันธ์
นี่ แต่ละคน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เตรียมกล้องใส่ชุดไทยกันมาแบบว่าโหเดินไปแบบเจอแต่คนใส่ชุดไทยเห็นไหมคะ แต่ละคน สวยงามมากเลยค่ะ แต่ละคนเห็นไหมคะบางคนมีพบกันมาเต็มไปหมดเลย ทั้งชุดทั้งไฟกล้องนะคะ เตรียมกันมาแบบ
หรือยี่สิบ
หรูหราอลังการนะคะ แล้วก็
เราจะไม่ได้ให้
อ่าบอกว่า
เดี๋ยวหาว่ามาใบ้หวยนะ
อ่าจะบอกว่าอะไรนะ
ไม่
ไม่ออกมาจริงๆจะทำยังไงล่ะ
คือ
ใช่ใช่เพราะว่าตาสงกรานต์ผมให้สองสามออกสองสามเออเออมีใครจำได้จำได้ไหม
คนลพบุรีเขาพร้อมพร้อมเพรียงพร้อมใจกันเนาะว่าให้ให้แบบแต่งชุดไทยกันเนี่ยโอ้แต่ละคนดู
อย่าไปให้นะ
ไม่ได้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ออกปั๊บงวดหน้าหนึ่ง
สวยงามอลังการมากเลยอ่ะ
อ่าไม่ได้ให้นะครับ
สี่ไม่ออก หัวเราเปลี่ยนแปลง
ถูกต้องครับ
นะครับนะหัวเราจะอาจจะมีการเปลี่ยน
อ่านะครับมา
อ้าว
แต่งตัวสวยงามมากเลยย้อนยุคนะครับเห็นไหมนี่น่ารักมากเลยโรงเรียนไหนลูก โรงเรียนไหนเอ่ย
โอ้ยคนแก่ก็แต่ง
อนุบาลลพบุรี
ไอ้เบนเขาไปไหนกันแล้วล่ะ
อันนี้เป็นสาวจาก
ใส่ชุดไอ้พวกไอ้นุ้ยไอ้จ๋าไปไหนแล้วล่ะ
วัง
โอ้ ชิจ้า 아 행사 그 공연이 있어요. 공연이 있어요. 이따가 그 역사 공연이 있기 때문에 โอ้
มี
มีของกินด้วยอ่ะอันนี้สนใจ <laughs> สน
ของกินอะคือตอนนี้ตั้งแต่เนี้ยเดินนู่นเลยอะยาว
เออเอางั้นอย่าไปหาชุดไทยก่อนละกัน
คือรถไทยอะปกติมันจะมีตรงเนี้ยแต่ตรงนี้ไม่มีก็เนี่ยถ้าเห็นมีตรงนี้แล้วก็อาจจะร้านนู้น
เข้าทางไหนใช่ไหมโอ้ 여기 아 이거 꿀 꿀 꿀 ชิโอ้ของกินเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆสุดยอดเลยนะคะนี่นี่นี่เดี๋ยวมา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 นี่안녕하세요อันนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ ลพบุรี
มางานอะไรคะ
งานวัง
งานวังนารายณ์อ๋อก็เลยใส่ชุดไทยมาด้วยใช่ไหม ดูบรรยากาศภายในงานวังนะคะโอ้โหนี่ น้ำส้มนะคะ ขายดีขายดีมากน้ำส้มเออมามาเชียว 이거 먹어. 아, 나 같이 먹어. 같이 먹어. 하나만 하나만. 여기 의상. 아? 아, 여, 여기 이거 비비면 돼요. 아니 여기. 이쪽 이쪽으로 돼.
อ๋อ
ถูกเปล่า อ๋อร้านนี้เริ่มต้นที่สองร้อย
여기는 이백 바트 시작하고 그쪽 이백오십 바트, 삼백 바트 정도. 상관없어. 그냥 ร้านไหนก็ได้
เราหมักด้วยเครื่องเทศจนเข้าเนื้อใน
어 이거 세 세 세
หอมอร่อย เนื้อฉ่ำๆกันเลยค่ะ
세요 세.
ชาติอร่อยถูกใจ
그러면 세이다.
แพงลองแล้วจะติดใจนะคะ แวะเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ค่ะด้านหน้า
เดี๋ยวเราจะไปเช่าชุดไทยกันนะคะ เราก็จะไม่ให้ตกยุคตกเทรนนะคะ ไหนๆเรามางานกันแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องเช่าชุดไทยนี่ ชุดพี่หมื่นชุดอ่าอะไรหลาย ๆ อย่างมีให้เลือกโอ้เยอะแยะมากมายนะคะ เขามีบริการแต่งตัวด้านในให้ด้วย นี่นะคะ โอเคเลย
ก็มี
남의 여기 여기 체험할 수 있으니까 이거 골라 นะคะก็มีการจัดซุ้มนะคะ แล้วก็ให้กับคนมาใส่ชุดไทยได้ร่วมกิจกรรมนะคะงดงามมากค่ะแต่ละจุดๆนะคะ วันนี้มีเด็กสองคนมารอถ่ายรูปด้วยนะคะ กุมารนะคะกุมารอาชีกับกุมารโอมแม่หญิงแม่หญิงเบนซ์กับแม่หญิงจ๋านะคะแม่หญิงเบนซ์กับแม่หญิงจ๋าอันนี้ท่านพี่หมื่นค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตากล้อง นี่ครับตากล้อง
อันนี้เป็นขบวนแห่นะคะ ขบวนการแสดง
เขาถ่ายแล้วเขาแล้วแต่ทำบุญ
เดี๋ยวอย่าปิ้น เอ่อ อ๋อ
บุญกับวัดวัดพระบาทน้ำพุไงเมื่อกี้นี้วัดพระบาท
เมื่อกี้เหรออ๋อ
นี่งานเขา
อ่า
อ๋อแสดงการแสดง
การแสดง เดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในก็ได้มั้งอันเนี้ย อันนี้เล่นเป็นพระนารายณ์ปะเดี๋ยวกี้คงยอนคงยอนชิกันเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นการแต่งตัวของที่จะเป็นการขององค์พระนารายณ์นะคะ หรือคุณหลวงนารายณ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะอุดิอันเนี่ยค่ะจะจู
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เป็นค่ำคืนสุดท้ายนะคะของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะก็คือคืนที่
อันนี้นะคะเมื่อสักครู่นะคะมี
ไป ไปที่ตลาด
เราเราได้คลิปดีๆนะคะข่าวเด็กข่าวดังข่าวด่วนนะคะ
ไม่เกิดเหตุแน่นอน ท่าน
มีเด็กเก็บของได้นะคะ แล้วก็ไปส่งกองอำนวยการนะคะไม่ทราบไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะโอมครับชื่อโอมเหรอคะ
นะครับ ความสนุกสนานนะครับ
แล้วเก็บอะไรได้คะ
เราคนไทยเหมือนกันนะครับก็อยากจะ
เป็นปิ่นปักผมเหรอคะครับ
รู้สึกดีๆต่อ
แล้วแล้วแล้วไปเก็บได้ตรงไหนคะ
นะครับตำรวจนะครับคุณทุกคนนะครับ
เก็บได้
พร้อมที่จะดูแลทุกท่านนะครับวันนี้ก็
ตรงข้ามกำแพงวังเหรอคะ
มีความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชานะครับ
โอ้โห แล้วทำไมไม่คิดเอาไปของตัวเองคะ
ท่านรองมาสนองก็บอกว่า ขอให้ทุกท่านนะครับก็ให้ระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่าน
ก็เลยเอาไปคืนที่กองกำลัง
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือนะครับบางครั้งเราเข้าห้อง้น้ำแล้วก็ลืมไว้กระเป๋าสตางค์
กองอำนวยการใช่ไหมคะโอ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะ วันนี้ก็เดินกันมาแทบจะเกือบหลายชั่วโมงแล้วเหมือนกันนะคะด้วยความที่คนเยอะแล้วตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะคะ ยังจริงๆยังมีจุดที่จะถ่ายรูปอีกเยอะมากเลยอะ <coughs> เอ้ย นี่นะคะ อันนี้มีเนี่ยค่ะไปจับได้คาหนังคาเขาเลยค่ะเนี่ยสองทั้งสองคนเนี้ยเนี่ย รู้จักฉันน้อยไปซะแล้วเนี่ย โหนะคะของกินหมึกทอดผัดทอดเกาลัดก็มี ว้า เมื่อกี้เราไปเดินถ่ายรูปใส่ชุดไทยถ่ายรูปสวยๆมาแล้ววันนี้เรามากำลังรีวิวในในเส้นทางของกินจ้า เส้นทางของกินตายแล้วนี่มีไส้กรอกอ้าวมีอันนี้ด้วยอ่ะเขาเรียกอะไรนะปอเปี๊ยะสด นะคะปอเปี๊ยะสดนี่เขาทำกันแบบนี้เลย ว้า เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน
ไม่เดี๋ยวหนูขอกินรองท้อง
อ๋อแล้วพ่อล่ะ ดูนะคะ
ฟรีได้ไปเลย
เนืองแน่นไปด้วยของกินนะแกเอ้ย
มาจากบริษัท
เขาบอกไอ้ของกินถ้าจะเยอะจริงต้องเดินทะลุ
ซอยนู้นใช่ไหมตรงเขาเรียกว่าซอยอะไรวะเดี๋ยวซอยสวนราชา
หมดนะจ๊ะพี่บอกก่อน หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ขายกันราคาส่งกันเลยนะจ๊ะลองได้จ้ะเลี้ยงฟรีทาฟรีด้านนี้กันเลยนะคะลองได้สบู่หน้าเด็กสบู่สยบเขียวสบู่ อ่าได้สบู่เพชรนะคะอ่าอยากได้รับไปเลยค่ะใคร
ไหนแล้วล่ะไปไหนกันแล้วล่ะ
ได้จะเข้ามาเองนะจ๊ะเข้ามาเลย
นู่นปะ ไหนวะ
ให้เดินกลับเลย